ตัวทีเด็ดอีกหนึ่งรุ่นเจ้า REVO ร็อคโค่ ตัวท็อปไฟหน้า จะเป็น Full แอล อี ดี หมด จะมีตัวระบบ บี เอส เอ็ม หรือ Blind Spot ติดตั้งมาให้ด้วย เม็ดกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐานรถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับรถปีใหม่ๆ เอาแบบ warranty ศูนย์เหลือ และได้มาเป็นแบบตัวพิเศษ วันนี้อันมาแนะนำตัวทีเด็ดอีกหนึ่งรุ่น ตามคำเรียกร้องจากลูกค้าหลายๆท่านนะครับ วันนี้พบกับเจ้า REVO ร็อคโค่ สองจุดสี่ ตัวท็อป ขับเคลื่อนสองล้อสำหรับตัวนี้เนี่ยรถจะเป็นปียี่สิบสองครับคุณลูกค้าครับการซื้อรถปีใหม่เนี่ยข้อดีของมันคืออะไรครับ หนึ่ง ราคาถูกกว่ามือหนึ่ง สอง การรับประกันทุกอย่างเหมือนออกรถมือหนึ่ง สองข้อนี้คือปัจจัยหลักในการซื้อรถ ที่มันเป็นตัวปีใหม่ๆแบบนี้มองเห็นภาพได้อย่างชัดเจน คันนี้เนี่ยไฟหน้า จะเป็น Full แอล อี ดี หมดนะครับ แล้วก็จะมีการใส่เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาสองจุด แต่ถ้าเกิดอย่างโฉมนี้เนี่ยปียี่สิบสองอัพขึ้นมาปุ๊บมันจะมีการเพิ่มในเรื่องของโลโก้เป็นแบบโลโก้แก้ว แล้วตัวนี้จะมีการใส่กล้องมองรอบคันมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เพราะนั้นเนี่ยหลายอย่างสำหรับรีโวตัวใหม่ที่เกินปียี่สิบสองขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ล้ำกว่าตัวรถกระบะแบรนด์อื่นเยอะใช้คำนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้าง เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นในรหัส สอง จี ดี สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี ตัวนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยมันจะมีการเพิ่มขึ้นมานั่นคือในเรื่องของระบบหัวฉีดเป็นแบบ ไอ อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า สี่ร้อย นิวตันเมตร กับเกียร์ออโต้แบบ หก สปีด สำหรับตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการรับประกันโครงสร้าง มีการรับประกันหลังการขาย ตรงนี้มันจะมีการระบุไว้ในสัญญาในวันรับรถด้วยเหมือนกัน แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีนะครับ เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องฟรี ถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันจะมีอย่างที่อ่านต้องเพิ่ม นั่นคือรถ ร็อคโค่ตัวนี้มันยังอยู่ใน warranty ศูนย์อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดอย่างเรานับเนี่ยมันจะได้มาทั้งหมด ห้า ปีแสนโล แสนห้าหมื่นโล ถ้าเกิดอย่างตัวรถเป็นปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก warranty ศูนย์จะไปหมดเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเจ็ด สองพันยี่สิบแปด เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ไม่เกินแสนได้อยู่แล้วแน่นอน แต่ถ้าเกิดกรณีที่ลูกคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้ warranty ศูนย์เหมือนเดิม อันก็ต้องเอารถไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องศูนย์ มันจะเป็นระยะในการทำอะไรบ้างกับรายการตรงนั้น ตรงนี้เราก็จะมีการจัดการให้หมด ไม่ได้มีการคิดเงินเพิ่มแม้แต่บาทเดียว อันนี้คือในส่วนตัวรถ ถ้าเกิดเป็น body ด้านหน้า สำหรับตัวสีเนี่ย มันจะเป็นแดงแบบแดงสะใจ ตัวนี้เขาจะเรียกทางการว่าแดง Encino Red นะครับ ส่วนตัวชุดแต่งด้านข้างเนี่ย มันก็จะได้ ดี เอ็น เอ ตัวเดิมมาทั้งหมด เช่น คิ้วซุ้มล้อกับตัวสีด้านที่เป็นแบบประกายมุก รีโวเนี่ยมันเป็นด้านแต่มันไม่ได้ด้านแบบกะโหลกกะลา มันจะเป็นด้านแบบใส่ประกายมุกสวยมากนะครับ แล้วก็ตัวล้อจะได้มาเป็นในขนาดขอบ สิบแปด พร้อมรัดด้วยยางดันลอปสี่เส้น สำหรับตัวนี้ยังเป็นในซีรีส์เดิม เพราะว่าถ้าเกิดเราย้อนกลับไปตอนปี สิบแปด หรือปี สิบเก้า ที่มี Rocco มายางก็จะเป็นตัวดันลอปตัวอักษรสีขาวแบบนี้เหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้าง แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เป็นตัวสีดำเงา มันจะเป็นตัวสีเทาด้าน แล้วก็จะมีการใส่ประกายมุกสวยงาม ส่วนในตำแหน่งด้านใต้ อันนี้ก็จะมีตัวกล้องมองรอบคันทั้งด้านซ้ายและด้านขวามือ ยังไม่หมดนะฮะ สำหรับตัวเลนกระจกด้านในเนี่ยจะมีตัวระบบ บี เอส เอ็ม หรือ Blind Spot ติดตั้งมาให้ด้วย แล้วมือเปิดจะเป็นสีดำ แต่ในส่วนของบานหน้าจะมีเป็น Smart Entry นะครับ คราวนี้เดี๋ยวอ่านให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ในตำแหน่งของตัวด้านข้างเนี่ย ยางขอบประตูตรงนี้เป็นของเดิมนะครับ อันจะแกะให้ดูตัวรอยเม็ดอาร์ค เม็ดกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจน แล้วก็ไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งบิดเบี้ยวผิดรูปไปจากตัวเม็ดอื่น ตรงนี้มั่นใจได้เลยว่าการซื้อรถใหม่เนี่ยคือเราได้แบบใหม่จริงๆ อันนี้ดูในตำแหน่งตอนที่สองกันบ้างครับ เพิ่มขึ้นมาหลักๆเลยก็คือมือจับเสาบีจะมีมาให้แล้ว แล้วก็ ถ้าเกิดอย่างเป็นพวกแบบ ที อาร์ ดี หรือว่า Rocco เนี่ย เพดานด้านบนเนี่ยมันจะเป็นตัวสีดำ มีแอร์ตอนที่สองมาให้สองช่อง แล้วก็ ที่พักแขนตรงกลางนี่นะเดี๋ยวเราให้ดู ตรงนี้เนี่ยก็จะมีช่องวางแก้วน้ำสองใบ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่สายตาไปสะดุดเห็นนะ มันจะอยู่ตรงแผงข้างประตูแบบนี้ เหมือนไฟ ambient light อันนี้สวยมาก ยิ่งถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยยิ่งเห็นชัด นะครับ อันนี้เป็นการตกแต่งที่แบบเข้าใจทำนะ เพราะว่ามันเป็นในจุดที่ไม่ได้อยู่ในมุมมองสายตาด้านบน แต่มันเป็นในจุดที่ตอนกลางคืนเรามองเห็นได้ชัด เพราะว่าถ้าเกิดอย่างแผงข้างประตูด้านในอ่ะ มันจะเป็นตัวสีดำด้าน ส่วนอีกจุดหนึ่งสำหรับตัวชุดแต่งก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือจะเป็น sport bar ตรงรุ่นของ Rocco จะมีการติดตั้งมาจากโรงงานให้อยู่แล้ว แล้วก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ลายกราฟฟิตี้นะครับสำหรับ Rocco ก็จะมีแบบนี้มาให้ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูตัวด้านหลังกันบ้าง ด้านหลังตรงนี้ไม่มีอะไรมากฮะ เพราะว่าไฟท้ายในเกรด Rocco เนี่ยก็จะได้มาเป็นแบบไฟท้ายตัวท็อป ไฟเบรกเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วก็กันชนท้ายจะเป็นสี two-tone มีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ จุดนะครับ ส่วนในกระบะด้านหลังเนี่ยจะมีการตกแต่งมาเป็นชิ้นตัวชุดแต่งสำหรับอ่า generation ของ Rocco แล้วก็มือเปิดกับตัวล็อกฝาท้าย สามารถใช้งานตรงนี้ได้แล้ว แต่ถ้าเกิดอย่างตัวช่วยลดแรงหน่วงเนี่ย อันนี้คือมันยังไม่มีการใส่มาให้ เหมือนพวกแบบฟอร์ดอะไรเงี้ย แต่ถามว่าเบาไหมตัวเนี้ยเบาอันเอานิ้วเดียวสองนิ้วดีกว่า นิ้วเดียวไม่ไหวหนักเกิน ต้องสองนิ้ว สองนิ้วเนี่ยยกขึ้นได้เลยแบบนี้นะครับ แล้วก็พวกแม็กไลนงแม็กไลเนอร์อะไรพวกนี้ก็จะเป็นของเดิมติดรถมาทั้งหมดนะครับ อันนี้คือ Rocco อีกหนึ่งคันที่มีความสมบูรณ์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดเรามองในมุมมือสองใช้งานไปประมาณ สี่หมื่น โล ก็ตีซะว่า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด ก็ได้ แต่ถ้าเกิดโดยรวมที่เราดูทั้งหมดเนี่ย มันก็เหมือนออกมือหนึ่งนี่แหละครับ ได้ในเรื่องตัวความใหม่ ได้ในเรื่องตัวความสด และราคาถูกกว่าป้ายแดงเยอะมาก เดี๋ยวต่อไปอ่านพาเข้าไปดูด้านในกันบ้าง ไปกันเลยครับ สำหรับตัวภายในนะครับ อย่างหนึ่งเลยที่ไม่ได้มีการทิ้งนั่นคือตัว Airbag จะมีให้ทั้งหมดเนี่ยเจ็ดใบ แล้วก็พันธุกรรมสำหรับ Revo ในเกรดตัวท็อปจะมีมาให้ทั้งหมด เช่นตัวเก๊ะเก็บของด้านบนตรงนี้ก็คือจะเป็นกล่อง cool box นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์แจ้งเตือน Airbag คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในตำแหน่งตัวจอ touch screen ตรงนี้กันบ้าง จอตัวนี้ถ้าเกิดเรากดตัวหน้าจอ home เนี่ยคือมันจะยังไม่ได้มีการใส่ระบบ Navigator มา ซึ่งมันจะไปทดแทนด้วยการรองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto กับอีกจุดหนึงก็คือตัว Bluetooth นะครับ แล้วก็สำหรับตัวกล้องมองหลัง อันนี้หลังเข้ากล้องมองหลังให้ดูก่อน ตรงนี้เราสามารถปรับระดับในการมองได้ อันนี้คือการกดแบบดูรอบคันด้วย แต่ถ้าเกิดยังเป็นการกดอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นกล้องหลังล้วนเลยคือกล้องใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็คือจะมีการใส่เส้น guideline มาให้ สามารถเลือกได้นะฮะ เราถนัดแบบไหนเราชอบแบบไหน เพราะว่าตรงนี้ก็คือมันเลี้ยวตามพวงมาลัยอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดยังเป็นตัวเนี้ย อันนี้คือจะไม่ได้มีการเลี้ยว มันจะเป็นการกะระยะด้วยเส้น guideline เป็นแบบสีฟ้า แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติเราอยู่ในตำแหน่งเกียร์ D อยากกดดูรอบคันได้ไหม สามารถกดดูได้ครับ อยู่ในตำแหน่งฝั่งขวามือคนขับดันให้กดอีกหนึ่งมุมมอง จะเป็นในตำแหน่งของมุมด้านข้างกระจกด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา และกดอีกหนึ่งทีก็จะกลับมาเป็นตัวหน้าจอ home นะครับสำหรับตัวแอร์เนี่ยจะให้มาเป็นแบบ auto dual zone Power เนี่ยสองรู ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ Traction Control ใส่อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ ที่วางแก้วน้ำสองใบ แล้วก็ฐานคอนโซลเกียร์เนี่ยก็คือจะเป็นสีดำแต่ถ้าเกิดยังเป็นกรอบตรงนี้จะเป็นสีดำเงา piano black อันนี้ก็จะเพิ่มมาคือเป็น Eco Mode แล้วก็ Power Mode นะฮะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับตัวฐานเกียร์ คราวนี้เนี่ยมามาดูตัวพวงมาลัยกันบ้าง การตกแต่งของพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มด้วยหนัง แล้วก็ซ้ายมือขวามือจะเป็นมัลติมีเดียหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่าง Revo อย่างที่มันมีการติดมาให้เลยนั่นคือจะเป็นตัวจอ เอ็ม ไอ ดี อยู่ตรงกลางเรือนไมล์แต่มันจะไม่ได้เหมือนกับพวก ที อาร์ ดี นะ เพราะว่าถ้าเกิดจอของตัว Rocco เนี่ยมันจะเป็นเรือนไมล์แล้วก็แบบอนาล็อก แต่มันจะใส่มาเป็นตัวแสงสีฟ้า แล้วก็จะเป็นตัวแสงสีแดงนะครับ cruise control มีมาให้ฮะกันรถออกนอกเลนมีมาให้ แล้วก็เซ็นเซอร์กะระยะในการชนด้านหน้า ส่วน Engine Start นะครับอยู่ฝั่งขวามือ กระจกก็จะเป็น All Auto ทั้ง สี่ บาน ส่วนถ้าเกิดตัวที่บังแดด ฝั่งอันนี้นะ กระจกแต่งหน้าไม่มี แต่ถ้าเกิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับมีมาให้ แต่ไฟออโต้ยังไม่ได้มีการใส่มาให้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นตัวไฟอ่านแผนที่ไฟในตำแหน่งตอนที่สอง แล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำหมด แต่ถ้าเกิดอย่างฝั่งคนขับหรือฝั่งเนี่ยนั่งนี่นะ มันจะเป็นแบบปรับไฟฟ้า หก ทิศทางนะครับคราวนี้หลายคนอยากจะรู้เรื่องนี้ เลขไมล์ล่ะ ตัวนี้เลขไมล์ สี่หมื่นสามพันสองร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตร สำหรับรถปี ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า รถอายุใช้งานมาแล้ว สาม ปี รถผ่านมาแล้ว สาม ปี ใช้งานไป สี่หมื่นสามพัน อันนี้ถือว่าไม่ได้เยอะเลยนะครับ ถือว่าไม่ได้เยอะเลย และเราดูตัวประกอบทั้งเลขไมล์หรือในส่วนของตัวสภาพรอบนอก หรือภายในที่เราดูอยู่ตอนนี้ มันก็คือรถใหม่ดีๆนี่แหละ ต้องบอกแบบนี้ตามตรงเลย เพราะว่าสภาพคือมันฟ้องให้เราเห็นอยู่แล้ว อันนี้เนี่ยก็คือจะเป็น Rocco ทั้งด้านนอกและก็ตัวภายใน เดี๋ยวสำหรับต่อไปเนี่ยอันพาไปสุบหน้ารถ และก็บอกราคาคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ จำกันได้ไหมฮะตัวนี้ตอนเปิดตัวใหม่ราคาป้ายแดงเท่าไหร่ ถ้าเกิดจำกันไม่ได้ไม่เป็นไรครับ วันนี้เดี๋ยวอันมาทวนให้ มือหนึ่งเนี่ยหนึ่งล้านหกหมื่นเจ็ดพันบาท ขึ้นล้านนะฮะ Rocco นี่ขึ้นล้านนะครับ สำหรับตัวนี้ขับเคลื่อนสองล้อ แต่วันนี้รถอายุสามปีไม่สี่หมื่นวันนี้เราจะได้ซื้อ Rocco คันนี้ในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ สำหรับในตัวเลทผ่อนก็อยู่เดือนละประมาณ หมื่นห้าพัน ประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดเครดิตดีตัวนี้ฟรีดาวน์ได้ ไม่ว่าจะดาวน์หรือจะไม่ดาวน์ก็แล้วแต่ ถ้าเกิดเครดิตดีก็จะมีดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดแปดเก้า สำหรับคุณลูกค้าที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ สนใจ Rocco แดงคันนี้ เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Line แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อพวกเรามาหลังไมค์หลังจากดูคลิปนี้จบได้เลย และเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ